ครับเนี่ยครับเราต้องเห็นใจกันตรงนี้นะครับต้องเห็นใจกันนะ ต้อง ไม่มีของแก้ตัวเนาะก็ต้องขอแก้ไขดีกว่านะ เดี๋ยวขอแก้ไขเดี๋ยวจะรีบไปดูแลจะให้ทางผู้กำนันไปดูแลเนาะ มีอีกไหมครับ
ทุกคนเนี่ยหลายคนอยากจะซักจะถามอยากเป็นภาพรวมก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าที่มาเนี่ยวันนี้ครับเป็นการแสดงความคิดเห็นร่วมกันมาวันนี้ถือว่าท่านนะครับ เป็นคนที่ให้สิทธิ์ของตัวเองแล้วแสดงความคิดเห็นเขาก็ให้โอกาสเราแล้ว นะครับ วันนี้นะครับท่านนายกนะครับไม่ต้องกลัวความผิดวันนี้ไม่มีความผิดหรอก นะเงียบ โดนเต็มนะเรื่องอยากจะให้ทางโลโก้เนี่ยนะครับทำอะไรให้กับพวกเรา นะครับเอากระเป๋าร้านเขาอาจจะไม่รู้
ครับเต็มที่เลยครับ แม่พูดอยู่ตั้งนานไม่ได้วันนี้6หมู่บ้านเนี่ย นะครับใครหรือว่าไม่งั้นก็จะให้ท่านนายกนะครับเพราะฉะนั้นที่นั่งอยู่เนี่ยผมเห็นแล้วเขาก็ถามเปิดโอกาสใครมีอะไรจะทักถาม อะไรนะครับจะฝากท่านทางนายกนะครับทางลงโม่เนี่ย วันนี้ท่านไม่ต้องกลัวท่านพูดได้เต็มที่เลย นะครับเพราะว่า เป็นการประชุมประชาคมสำรวจความคิดเห็นของพี่น้อง รู้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะครับผมเองเนี่ยเป็นกำนันท่านนายกนะครับเปิดโอกาสให้ นะ ยกมือเลยนะครับและใช้
ว่าที่มาประชาคมเนี่ย มาคุยกันเนี่ยเขาเรียก EIA เพื่อรับฟังความคิดเห็น ฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์พูดได้แล้วเวลานั้นก็ไปพูดแต่ว่าเฮ้ยนายกอย่างงู้นอย่างนี้เวลาผมให้พูดก็ให้พูดและอย่างวันนี้ถ้าคิดไม่ได้ไม่เป็นไรเสรีแล้วจะคุยอะไรก็คุยอะไรที่มันพอทำได้คุยกันได้คุยเนี่ยนะแล้ววันนี้ทุกอย่างเนี่ยเรารับฟังมาเนี่ยมีทั้งสื่อมวลชนมีทั้งกล้องมีทั้งอะไรอะไรที่มันถูกอะไรที่มันทำถูกต้องมันก็ต้องทำเนี่ยโรงโม่ก็ไม่ใช่ว่าถูกทั้งหมดแล้วก็โรงโม่ก็ไม่ใช่ว่าผิดทั้งหมดอันนี้ต้องพูดอย่างนี้ต้องแยกให้ออกอะไรที่เราก็อยากให้เขาปรับปรุงเขาบอกได้ไม่ใช่เขาบอกไม่ได้เนี่ยวันนี้ต้องคุยและอย่างกระบวนการเนี่ยจะมีทั้งหมดตอนนี้3ขั้นตอนที่เกี่ยวกับประชาชนนะขั้นตอนแรกคือประชุมวันนี้และเดี๋ยวขั้นตอนที่2คือวันที่19ก็จะมาประชุมของกลุ่มย่อยอีกนะแล้วก็ไปวันที่10ฉะนั้นมันจะต้องมีการประชุมอยู่แล้วและอย่างมันปิดบังกันไม่ได้และอย่างทุกอย่างการคือการประชุมจริงๆนะได้ประชุมจริงเรารับฟังทั้งที่เห็นฉะนั้นมีเรื่องอะไรเสนอมาอะไรที่เขาทำได้นะที่เป็นส่วนรวมย้ำว่าเป็นส่วนรวมหรืออะไรที่ผลกระทบกับตัวเองก็พูดมานะจะได้รู้นะเพราะวันนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องมาเอ๊ะเนี่ยนายกลงโม่อย่างนี้เอาเลยวันนี้ให้คุยวันนี้ต่อตรงทั้งผู้ประกอบการทั้งคนทำเขานั่งฟังตรงนี้นะฮะเอาให้เข้าใจแล้วเราต้องเข้าใจนี่เราจะยื้อกันไปนานไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำมาหากินกันผมขอเวลาแค่สัก20 นาทีเนี่ย
ประชุมอะไรครับเนี่ย
ขอความคิดเห็น
ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวตำบลศาลาลายทุกท่านถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ก็อยากจะขอเสนอให้ทางโรงโม่นะครับ ช่วยดูแลนะครับ ถ้ามันเป็นหลุมนะครับ อยากให้หา ยางนะครับลาดยางนะครับ มากบหลุม แทนที่จะ เอาน้ำมาลดนะครับ ถ้าเอาน้ำมาลดนะครับ ผมบอกเลยถนนยิ่งพังครับเพราะโดนน้ำถนนพังพังเร็วด้วย เพราะสังเกตมาหลายปีนะครับ
วันนี้มาทำไมครับ
ก็คงจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้
ฮะ
ก็อยากจะขอเสนอ
อ๋อผู้ใหญ่ให้มาผู้ใหญ่อะไรครับ
เรื่องอันนี้เป็นพื้นที่ของหมู่3นะครับตัวเตี้ยครับผมอยู่ที่หมู่3
ผู้ใหญ่ลำพึง
เมื่อ
นะ
ลงอะไร
อ๋อแล้วเป็นไง
มันก็มีผลกระทบเหมือนกันค่ะ
อ๋อมีผลกระทบอะไรเหรอ
ที่ฝุ่นค่ะ
ที่ฝุ่นเนาะ แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็มีแค่นี้แหละ
อ๋อแค่นี้บ้านอยู่ตรงไหนนะครับ
คลองพระหมอจ้ะ
หมู่อะไรครับ
หมู่5
ถ้ามาทางนี้จะเป็นของโยธาแจ้งมาที่หนังสือเดี๋ยวผมทำหนังสือให้แจ้งให้นะให้ทราบคือเพื่อความสะดวกอยากให้ชาวบ้านเนี่ยแต่ก่อนว่าแย่มากแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยต้องยอมรับว่าเราผลักดันงบประมาณเพื่อทำให้ถนนดีขึ้นนะส่วนเนี่ย ที่โลโก้เนี่ยสนับสนุนบ้างเส้นทางเข้าไร่เข้านาเนี่ยนะอาจจะขอนี้แต่ทุกปีก็ให้อยู่แล้วนะฝากไปด้วยนะส่วนที่สองเพราะไม่งั้นหินเนี่ยที่มันร่วงตามทางหรือตกตามทางมันจะเกิดกระจายออกไปทั่วอันนี้แจ้งให้ทราบเนาะนะขอมีมาตรการนี้ด้วยนะครับผม นะ
หินหล่นใช่ไหมครับ
ครับหินทางเนี่ยอยากให้มีมาตรการเรื่องพวกนี้เนี่ยโดยการว่าขึ้นหินเสร็จแล้วขอหินเข้าไปแล้วหินออกนะ
ครับ
เนาะโอเคครับ
ครับขอบคุณ
วันนี้
ก็ต้องตรวจสอบกันนะครับ นะ ก็นี่เป็นปัญหาที่เห็นได้ง่ายนะครับ
มาทำอะไรนะครับ
ร่วงหล่นบนถนนแล้วเราจะแก้ยังไง อันนี้แก้ได้ไม่ยากครับก็คือ
ประชุมอะไรครับ
เราใช้แรงงานเราเนี่ยชาวบ้านก็ได้หรือจ้างแรงงานในท้องถิ่นเนี่ยคอยกวาดถนนเนี่ยไม่ได้แก้ไขได้นะก็ คิดว่าทางโครงการก็มีความตั้งใจจริงเนาะให้ความเชื่อมั่นกับทางชาวบ้านได้นะเรื่องปัญหาตรงนี้นะคือณวันนี้แล้วเนี่ยการ มาชิกในหมู่บ้านเป็นตัวแทน แล้วก็ทางเหมืองก็อาจจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเหมืองเนี่ย น้องเมย์น้องแจ็คอะไรพวกนี้ที่เราเห็นหน้ากันบ่อยๆเนี่ยเข้าบ้านนู้นเข้าบ้านนี้เนี่ยนะครับ
สาระสำคัญตรงนี้ผมก็ไม่ได้อยากรู้หรอกว่า โลโก้ปิดกั้นบางคนชอบพูดไปก่อนเลยว่าโอ้นายก เข้าข้างโลโก้ให้ท่านกลับไปทำการบ้านมาว่าคิดยังไงหรือไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรนะอะไรที่คิดว่าทำให้กับหมู่บ้านให้กับสังคมผมเชื่อว่าโลโก้โดยเฉพาะ นายกนกนะฮะก็อาจจะต้องมาช่วยกับในหมู่บ้านนะครับก็ผมขอไว้นะฮะวันนี้กับ
ชาวบ้านทุกท่านนะคะที่มาวันนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเนาะค่ะมีหลายครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็วันนี้มาเปิดเวทีประชุมรับฟังความเห็นของประชาชนนะครับ
อ่ะยกขอโทษ ถ่ายด้วย
เกี่ยวกับการจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการทำเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูน เพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างของบริษัททองขาวจำกัดนะครับเป็นการรับฟังความคิดเห็น ครั้งที่1นะครับ เพื่อรับฟังข้อห่วงกังวลเพื่อข้อเสนอแนะนะครับขอบเขตการศึกษาการจัดทำรายงานนะครับแล้วก็ให้ประชาชนได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินโครงการครับ